ละครหุ่นเงาเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านดั้งเดิมอย่างหนึ่งของจีนนะคะ โดยจะนำหนังสัตว์หรือว่ากระดาษมาตัดเป็นรูปทรงต่างๆ และฉายเงาด้วยแสงไฟ พร้อมกับบรรเลงดนตรีแบบดั้งเดิม คล้ายกับหนังตะลุงบ้านเราค่ะ ซึ่งละครหุ่นเงานะคะ ก็ถือเป็นศิลปะที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ค่ะ
这些制作品呢，都是从十二岁就开始了，就是正式拜师学艺。
เหอจื้อหมิงชาวเมืองฉางซา มณฑลหูหนาน เป็นผู้สืบทอดการแสดงหุ่นหนังละครเงาฉางซารุ่นที่สาม เขาเริ่มการเรียนทำหุ่นละครเงาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี แล้วก็เริ่มเรียนการขับร้องตอน สิบเจ็ด ปี จวบจนปัจจุบันนะคะ ก็เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ตระกูลเหอเป็นตระกูลศิลปินหุ่นละครเงาค่ะ ปู่ของเหอจื้อหมิง เป็นปรมาจารย์ด้านหุ่นหนังละครเงาผู้โด่งดัง เมื่อก่อนนั้นนะคะ จื้อหมิงเคยเปลี่ยนไปทำงานขับรถบรรทุกทางไกลนานถึงสองปีค่ะ เนื่องจากมีคนมาชมการแสดงของเขาน้อยมาก คุณปู่เกรงว่าต่อไปนั้นอาจจะไม่มีใครมาสืบทอดศิลปะแขนงนี้ จึงรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เสียใจมากนะคะ ส่วนเหอจื้อหมิงนั้นก็รู้สึกเสียดายไม่น้อยค่ะ เขาจึงหันมาสืบทอดการแสดงหุ่นละครเงาเรื่อยมาค่ะ การสืบทอดการแสดงหุ่นละครเงาเปรียบเสมือนคำสอนประจำตระกูลของสกุลเหอนะคะ โดยเหอหวยอี้ลูกชายของเหอจื้อหมิง ก็ได้ลาออกจากงาน และมาเปิดสถาบันสอนการแสดงหุ่นละครเงาร่วมกับพ่อของเขาอีกด้วย
我们就会让他知其然，也会让他知其所以然，告诉他为什么会是这样的设计，
เหอหวยอี้พบว่ารูปแบบการสอนหุ่นละครเงาแบบดั้งเดิมนั้น
告诉他古人的这些智慧。
ไม่เหมาะที่จะนำมาเผยแพร่ในวิถีชีวิตยุคปัจจุบันได้นะคะ เขาจึงใช้ความพยายามไปกับการพัฒนารูปแบบการสอนแนวใหม่ โดยได้สร้างโลกเทพนิยาย และอาณาจักรวัฒนธรรมขึ้นมาในละครหุ่นเงาค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้สัมผัสกับหุ่นละครเงา และเข้าใจศิลปะแขนงนี้มากขึ้นค่ะ